สวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกคนนะครับ พบกับผม Kamata Play นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็กลับมากับ Pokemon Brick Bronze นะครับ ห่างหายไปนานมากเลยนะ ก็ต้องขอโทษช่วงนี้พี่เอกงานยุ่งมากๆนะฮะ แล้ววันนี้ก็มีเมืองใหม่มาเต็มเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับ พี่เอกอยากจะมาขอแนะนำนะฮะวิธีปลดล็อกมิวนะครับ ซึ่งต้องมาอยู่ที่เมืองใหม่เมืองอะไรครับ เมืองเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เมืองนี้ก็คือเมืองท่าเรือนะฮะ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยพอร์ตเมกานะครับ และการที่เราจะไปปลดล็อกมิวเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องมีนะฮะในปาร์ตี้นะฮะ ก็คือตัวที่สามารถจะมีท่า skill ที่เรียกว่า Headbutt นะฮะ เพราะเราต้องใช้ โอเค งั้นวันนี้เราอย่ามารอช้านะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่มาช่วย support ตอนนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตอนส่งท้ายพี่เอกก็จะมี fan art นะฮะที่น้องๆหลายคนวาดมาไว้นะฮะไว้ให้ดูตอนท้าย แต่ตอนนี้เรามาดูวิธีก่อนนะครับว่าเราจะปลดล็อกยังไงพอเรามาถึงเมืองนี้นะฮะเราก็ต้องเดินนะครับ มาทางนี้เลย อย่างที่พี่เอกบอกไว้นะครับว่าเราต้องมีท่า Headbutt นะฮะพอเราเดินลงมาตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปเลย พอเข้าไปในนี้นะครับ เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าจะมีคนยืนบังกระไดอยู่นะฮะให้เรามาตรงนี้แล้วก็ใช้ Headbutt กับถังน้ำมัน3ถังเนี้ยครับ ชวบ พอลงไป คนก็จะตกใจฮะ แล้วก็รีบเดินมานะครับ แต่ไม่ได้เดินมาหาเรานะฮะส่วนเราก็จะทางนี้ก็จะเปิดนะฮะให้เราวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปพอมาถึงชั้น2นะให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วอันนี้ก็จะเลื่อนมา ยกรถกระบะคันนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมีทางให้เราลงไปข้างล่างต่อ แล้วพอยกรถกระบะเสร็จนะฮะเราก็ต้องรีบลงไปข้างล่าง อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่จะมานะฮะเราต้องสู้กับเทรนเนอร์ถึง3คนนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เอกก็แนะนำให้เอาตัวเลเวลสูงๆมาด้วยนะฮะเพราะเทรนเนอร์ก็จะมีเลเวล60ถึง66นะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะ เราจะมาสู้กับคนแรกน้อง พุทธก็อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวคนแรกเรามาลุยกันเลยเดี๋ยวดูก่อน ชวบคนแรกพี่เอกจะใช้ โอเค ชวบ เห็นไหมกว่าจะได้ปลดล็อกนะฮะเราก็ต้องสู้ถึง3เทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์คนแรกที่เราจะเจอนะฮะเป็นธาตุ normal เพราะฉะนั้นมันจะแพ้ธาตุ fighting นะฮะพี่เอกเลยเอา ลูคาริโอมานะครับ แล้วเรามาดูนะครับก็ ทีเดียวนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ โอเค ซึ่งเทรนเนอร์แต่ละคนก็จะมีโปเกมอน3ตัวนะฮะอย่างคนนี้ก็จะมีโพลีกอนนี่โพลีกอน2ละโอเคเราก็ท่าเดิมครับ จัดไป เรียบร้อย โอเค แล้วก็สุดท้ายโพลีกอน C ครับ จัดการเลยลูคาริโอนี่เรียบร้อยเราก็ผ่าน เทรนเนอร์คนแรกนะครับแล้วก็เหลืออีก2คนนะครับโอเคคนที่2นะฮะจะเป็นธาตุไฟฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นพี่เอกแนะนำก็ถ้าใช้ท่าดินเนี่ยจะดีมากเลยนะครับโอเค ผ่านมาคนแรก นี่ก็มีน้องๆเดินตามมาช่วยนะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะแต่คนตัวต่อไปในเมื่อท่าไฟฟ้าพี่เอกก็จะใช้ธาตุดินนะครับโอเคลุย ลองดู นี่ท่าดิน Earthquake แต่มันมีเนี่ย Sturdy นะฮะก็คือว่าจะเหลือเลือดอยู่1ถึงยังไงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค เราก็ใช้อย่างอื่นตีไปก็ได้ครับอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะเลือดมันเหลือแค่นั้นถูกไหม โอเคตัวที่1นะครับ ชวบ โอเคตัวที่2มาแล้วนะครับแมกเนทอนนะครับเราก็จะใช้ท่าเดิมนะครับ จัดการเลย Earthquake นี่ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะมันมีท่านี้กันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นจะวันฮิตเลยก็ไม่ได้นะครับ อย่างอื่นเราก็ใช้ท่าอะไรอย่างอื่นไปก็ได้ครับ เรียบร้อย แล้วก็น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค น่าจะเป็นร่างสุดท้ายที่เราต้องเอาไปแปลงร่างตามที่โรงงานไฟฟ้านี่ไง เราก็จัดการเลย แล้วมันก็จะมีเหมือนเดิมครับ Sturdy อันนี้นะ เป็นท่าที่น่ารำคาญมากเลย แล้วเราก็ผ่านเทรนเนอร์คนที่2มาแล้วนะครับ พอเทรนเนอร์คนนี้เสร็จเราก็จะมาเจออีกคนนึงนะครับ คนที่3ก็จะเป็น ตัวอะไรนะธาตุไฟฟ้าเหมือนกันครับ อีก3ตัวนะฮะ นี่ชิงส์ ชินเอ็กซ์ โอเค เราก็รีบจัดการเลยดีกว่าครับ เรียบร้อย นี่เห็นไหมฮะ Super Effective ก็ เยี่ยมมากๆ ก็น่าจะเป็น3ตัวแบบร่างแรกร่าง2แล้วก็ร่างสุดท้ายนะฮะ ชวบ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ลักซ์เลนะฮะ เห็นไหมร่างสุดท้าย โอเค เรียบร้อย โอ้ อึดอยู่นะครับตรงนี้ นี่ เราติดพาราไซนะ แสดงว่าเวลาเราโจมตีนะครับ เราอาจจะ โจมตีไม่ออกนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ เราก็จัดการเทรนเนอร์3คนได้แล้วนะครับ โอเค พอเราจัดการเทรนเนอร์3คนได้แล้วนะ ให้เราวิ่งมาเห็นไหมฮะ ขวามือ มีมิวเนี่ยครับ โอเค แล้วพอเสร็จนะฮะ เราก็ให้มากดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ เพื่อที่จะ shutdown นะ พอ shutdown เนี่ย มันก็จะปิดเครื่องที่ล็อกมิว พอมิวออกมาปุ๊บ มันก็จะหายตัวไปเลยครับ แต่ที่สำคัญ เราก็ปลดล็อกมันแล้วนะ แสดงว่าตอนนี้เราก็สามารถนะฮะที่จะไป มีโอกาสเจอมิวตาม ทุ่งหญ้าทั่วไปนะครับ ก็หวังว่าน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อก พี่เอกแนะนำให้รีบมาปลดล็อกและที่สำคัญ ต้องเตรียมตัวที่มีเฮดบัตมาบ้างนะฮะ โอเค ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้มาปลดล็อกมิวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพที่น้องๆวาดมาให้พี่เอกชอบมากๆนะครับ แต่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ